สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะวันนี้เด็กๆมาพบกับครูการค่ะในทักษะ Creative Reading เด็กๆคะสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับรถนะคะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยเด็กๆก็ได้รู้จักรถชนิดต่างๆมากมายหลายชนิดแล้วนะคะแต่ในสัปดาห์นี้ครูการก็มีรถอีกประเภทหนึ่งค่ะที่จะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จัก แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กับครูการนั้นครูการมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะไหนใครอยากฟังนิทานยกมือขึ้นค่ะ โอเคถ้าเด็กๆพร้อมแล้วอยากฟังนิทานกับครูการเราไปฟังกันเลยค่ะ แต่นิทานของครูการมีชื่อเรื่องว่า รอรถไปไหน ปิ๊ดปิ๊ดณโรงเรียนผไทอุดมศึกษา ที่อยู่ใกล้ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนเส้นนี้มีรถมากมายแล่นผ่านไปผ่านมา และในโรงเรียนผไทอุดมศึกษา ก็มีรถไว้สำหรับรับส่งนักเรียนอีกด้วยนะ และนั่นก็คือ รถโรงเรียนนั่นเอง เฮ้ สวัสดีเด็กๆฉันคือรถโรงเรียน ฉันทำหน้าที่ รับส่งเด็กๆจากที่บ้านมาโรงเรียน และเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนฉันก็รับเด็กๆจากโรงเรียนไปส่งที่บ้านด้วยนะ วันนี้ฉันจะออกไปสำรวจเส้นทางเพราะเมื่อเปิดเรียนแล้วฉันจะได้ไปรับเด็กๆที่บ้านได้ถูกต้องบรึนบรึนบรึนไปกันเลย ในระหว่างทางที่ขับไปนั้น วีโววีโววีโว เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรนะ อ๋อ รถพยาบาลนั่นเอง ถ้าเราได้ยินเสียงนี้ผู้ขับรถทุกคันต้องหลบทางให้ด้วยนะ เพราะรถพยาบาลต้องรีบนำผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลบรึนบรึนบรึน ขับต่อไปเรื่อยๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นสถานีตำรวจนี่นา มีรถตำรวจจอดอยู่ด้วยนะ สวัสดีคุณรถตำรวจ วันนี้คุณไม่ไปปฏิบัติหน้าที่หรอ อ๋อ วันนี้ฉันยังไม่ไปหรอกเพราะไม่มีใครโทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเลยฉันก็เลยยังต้องอยู่ที่สถานีนี่แหละ ในระหว่างที่รถโรงเรียนพูดคุยกับรถตำรวจอยู่นั้น ก็มีเสียง วิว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  เอ๊ะ นั่นเสียงคุณรถดับเพลิงนี่นา คุณรถดับเพลิง คุณจะไปไหนหรอ อ๋อ ฉันจะรีบไปดับเพลิงนะสิ เพราะมีเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านหลังหนึ่ง ฉันต้องรีบไปก่อนนะ โอเค โอเค งั้นเราแยกย้ายกัน ไปปฏิบัติหน้าที่ของเรากันนะ บรึนบรึนบรึน ขับต่อไปเรื่อยๆ เอ๊ะ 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 นั่นรถอะไรนะ คันใหญ่มากเลย มีสีเขียว แวะทักทายที่บ้านทุกบ้านเลยนะ สวัสดีคุณรถขยะ คุณกำลังทำอะไรอยู่หรอ อ๋อ ฉันกำลังเก็บขยะอยู่นะสิ ท่าทางคุณกำลังยุ่งอยู่เลยนะ งั้นฉันไม่กวนดีกว่า ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขับต่อไปเรื่อยๆ บรึนบรึนบรึน เจอแล้วนั่นไง บ้านของเด็กๆ ที่เราจะต้องมารับ มาส่งในทุกๆวัน วันนี้เราปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว เรากลับโรงเรียนกันดีกว่า นิทานของครูการจบแล้วค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะ สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆคะสังเกตเห็นไหมคะว่า ในนิทานของครูการ มีรถอะไรบ้างคะ น้องสิริคะ น้องสิริลองตอบครูการสิคะว่าในนิทานของครูการ มีรถอะไรบ้างคะ อะไรนะคะ ได้ยินเสียงตอบมาแล้ว รถโรงเรียนเก่งมากค่ะ แล้วยังมีรถอะไรอีกนะ น้องติน น้องตินลองบอกครูการสิคะว่าในนิทาน มีรถอะไรอีกครับ รถพยาบาล เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ และมีรถอะไรอีกคะ น้องเอวาคนสวย ตอบครูการด้วยค่ะ อะไรนะคะ รถตำรวจเก่งค่ะลูก สุดยอดเลย หมดหรือยังคะเด็กๆ ยังมีรถอะไรอีกนะ น้องเจ้าสมุทรครับ ตอบครูการหน่อยค่ะ มีรถอะไรนะคะ อะไรนะ อะไรนะ รถเก็บขยะถูกต้องค่ะ หมดหรือยังคะเด็กๆ ครูการก็ยังไม่หมดนะ มีรถอะไรอีกนะ น้องอินดี้คะช่วยครูการตอบหน่อยค่ะ อะไรนะคะ อะไรนะ รถดับเพลิง เก่งมากค่ะลูก ใช่แล้วค่ะ ในนิทานของครูการนะคะ ก็จะมีรถโรงเรียน รถพยาบาล รถตำรวจ รถดับเพลิง และรถเก็บขยะนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่ารถแต่ละชนิดนี้ มีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ น้องเพลงขวัญคะตอบครูการหน่อยค่ะว่ารถโรงเรียน มีไว้ทำอะไรคะ เก่งมากค่ะ มีไว้สำหรับรับส่งนักเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ น้องทิชา น้องนิชาคะช่วยบอกครูการหน่อยนะคะว่ารถพยาบาล มีหน้าที่ทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะลูก รถพยาบาลมีหน้าที่ รับส่งผู้ป่วย ไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อไปรถอะไรนะ รถตำรวจค่ะเด็กๆค่ะ น้องมะปรางค่ะ มะปรางตอบครูการหน่อยนะคะว่ารถตำรวจ มีหน้าที่ทำอะไรคะลูก ทราบไหมคะ เก่งมากค่ะ รถตำรวจมีหน้าที่ ตรวจดูแล รักษาความสงบของประชาชนนั่นเองค่ะ ถ้าบ้านใดหรือที่ใดมีเหตุด่วนเหตุร้าย โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะลูก ตำรวจจะไปช่วยเลยค่ะ และรถต่อไปนะคะเด็กๆ รถเก็บขยะค่ะ เด็กๆคิดว่ารถเก็บขยะมีหน้าที่ทำอะไรคะ น้องทับทิมค่ะ ตอบครูการหน่อยนะคะ น้องทับทิม เก่งมากค่ะ รถเก็บขยะ เขาก็จะมีหน้าที่เก็บขยะนั่นเองค่ะ คุณรถเก็บขยะนี้นะคะ จะไปถึงหน้าบ้านเราเลยค่ะ เก็บขยะให้กับทุกบ้านนะคะ และนำไปกำจัดทิ้ง ไม่ให้บ้านเรือนเราสกปรกนะคะ และต่อไปค่ะ รถอะไรนะ รถดับเพลิงค่ะ รถดับเพลิงก็ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆคะ น้องจินน่า จินน่าช่วยตอบครูการด้วยค่ะ เรียนออนไลน์กับครูการอยู่หรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ รถดับเพลิงมีไว้ใช้สำหรับดับเพลิงนะคะ ถ้ามีเหตุเพลิงไหม้ เราก็โทรแจ้งรถดับเพลิงให้ไปช่วยดับเพลิงได้เลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรถโรงเรียน รถตำรวจ รถพยาบาล รถดับเพลิง และรถเก็บขยะไปแล้วนะคะ ซึ่งรถเหล่านี้นะคะเด็กๆคะมีไว้ใช้งานที่แตกต่างกันค่ะ และยังไปในสถานที่ที่แตกต่างกันอีกด้วยนะคะ แต่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะเด็กๆ ยังมีรถอีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ที่ครูการยังไม่ได้แนะนำให้เด็กๆรู้จักนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตบนท้องถนนดูนะคะ ว่ามีรถอะไรอีกบ้างที่เด็กๆรู้จัก แต่วันนี้เวลาของครูการหมดลงแล้วค่ะเด็กๆคะไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ครูการต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย